สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกนะครับ DocKen Runner สี่สองหนึ่งเก้าห้า ก่อนอื่นนะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ หายดีแล้วนะครับ เริ่มกลับมาวิ่งได้นะครับ วันนี้ก็ไป interval มานะครับ นี่นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ คุณหมอเอ๋นะฮะที่ช่วย ฟื้นฟูนะฮะที่จริงไปรักษาฝังเข็มนะฮะเรื่องของหัวไหล่ที่บาดเจ็บนะครับไหล่หลุดจากสมัยเล่นรักบี้แล้วก็มันมันหลุดอยู่เรื่อยๆนะครับ หลุดบ่อยๆเราก็ดันเข้าเองบ้างให้เพื่อนที่เป็นหมอกระดูกเนี่ยช่วยนะครับ พักหลังเนี่ย กล้ามเนื้อมันเริ่มอักเสบบริเวณนี้ เหมือนกับไหล่ติด ก็เลยเราเริ่มชานะครับก็เลยให้คุณหมอช่วยนะเพราะว่าทานยาอย่างที่บอกใครที่ติดตามผมใน ไอ จี หรือหรือบล็อกก่อนๆเนี่ยมีเรื่องของฝังเข็มด้วยนะฮะ ก็ตัดสินใจ ให้ให้คุณหมอเขาดูแลตรงนี้และพอตอนเจ็บที่เท้าเตะฟุตบอลก็ให้คุณหมอ รบกวนคุณหมอช่วยดูแลที่เท้าให้นะครับ และ อีกการหนึ่งก็คืออุปกรณ์นะครับที่ผมลงไว้บล็อกที่แล้วนะครับนะฮะ คลินิกรักเท้านะครับที่ ผมไปเห็นโดยบังเอิญนะฮะนะครับอันนี้ผมไม่ได้อะไรจากจาก เขานะฮะนะครับผมอ่ะ อุดหนุนเขานะฮะแล้วผมได้อุปกรณ์พวกนี้มาเนี่ยชิ้นนี้มาเนี่ยผมก็แนะนำมามาแนะนำต่อให้เพราะฉะนั้นใครที่บาดเจ็บนะฮะทางกีฬานะครับเรื่องของข้อเท้านะครับเอ่อ เอ่อเอ็นร้อยหวายข้อเท้าพลิกนะฮะรองช้ำนะครับเอ่อเจ็บหน้าเท้าอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำเลยนะฮะนะครับอุปกรณ์นะครับเข้าไปดูได้นะฮะคลินิกรักเท้านะครับที่บอกไว้นะครับ ราคาก็นะฮะไม่ไม่ไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นของคนไทยเราอุดหนุนไทยกันช่วงโควิดนี้เราช่วยๆกันนะครับอุดหนุนกันนะฮะอุดหนุนกันเองก่อนนะครับ เอาละ วันนี้กลับมาพูดเรื่องรองเท้านะครับ NewBalance Freshfoam Beacon นะฮะซึ่งผมรีวิวไป ปีก่อนนู้นนะครับ รู้สึกจะเป็นคนเดียวด้วยมั้งฮะ NewBalance Freshfoam Beacon เนี่ยนะครับที่ ผม จัดมาจาก eBay นะครับตอนนั้น ห้าพัน กว่ามั้งครับเพราะว่าของบ้านเราไม่มีไม่มีไซส์แล้วก็ไม่มีของด้วยนะครับ คู่แรกนั้นเป็นที่ประทับใจของผมมากและเป็นรองเท้าท็อป สามด้วยนะฮะของปีที่แล้วนะครับสองพันสิบเก้านะครับที่ที่ใช้วิ่งหรือสองพันสิบแปดผมจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ สำคัญเลยนะฮะ โฟมเขา โดนจริงๆนะครับ Freshfoam นะฮะนะครับคู่นี้อ่า นะครับ คู่นี้ได้มาเนี่ยโหสุดยอดเลยนะครับ Super Sport นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือไงเนี่ยนะครับ ลดราคานะครับ จัดเลย อ้าวน้ำหนักนะฮะ เพราะอะไร ถึง Beacon เพราะอะไรถึงไม่ใช่ Ford ที่แปลงร่างมาเป็น Ferrari อย่าง หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะก็ให้ดูเนี่ยแหละครับนะฮะ และอีกอย่างหนึ่ง ได้คุยก่อนที่ผมจะไปซื้อรองเท้าเนี่ยนะครับแต่ละคู่เนี่ยนะครับผมก็ศึกษาทำการบ้านด้วยและอีกอย่างก็คือ คุยกับน้องๆ ที่ขายนะครับ ใครที่ตามผมเนี่ยก็เคยผมเคยเล่าเรื่องที่ผมซื้อรองเท้าเนี่ยนะครับที่ร้านค้าแล้วเจอน้องที่มีจรรยาบรรณในการขายทุกวันนี้ก็ยังมีนะฮะน้องๆเนี่ยเขาก็บอกเลยนะฮะพี่เราก็เป็นนักวิ่งเนี่ยนะครับบอกพี่ พี่วิ่งเนี่ยพี่วิ่งมาราธอนพี่วิ่ง half เนี่ยนะ เอ่อพี่วิ่งเกินสิบขึ้นไปเนี่ยพี่อย่าไปถอยเลยนะไอ้พวกพันสิบอะไรพวกนี้เอ่อพันแปดสิบอะไรพวกนี้หรือพันแปดแปดเก้าศูนย์เนี่ยอันนั้นไว้สำหรับพวกฟุ้งฟิ้ง อันนั้นอันนี้คำพูดของน้องที่ร้านนะครับไม่ใช่ของผมนะก็เป็นสายฟุ้งฟิ้งพี่จะวิ่ง fun run โอเคได้หรือพี่เข้าในยิมเป็นรองเท้า วิ่งในยิมหรือ cross training นะฮะ พวกนี้โอเคได้แต่ถ้าพี่วิ่งเนี่ยนะพี่ต้องไปโอเค Beacon พี่จะไป Fuel Cell Rebel พี่จะไป ที ซี เลยก็ได้นะครับ เพราะณตอนนั้นเนี่ยนะครับรองเท้าวิ่งมาราธอนของ NewBalance เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะแทบจะไม่มีเลยมีก็คือ Beacon ตัวนี้แหละนะครับที่ พอ ลากยาวได้ นะครับสำคัญเลยนะครับ หนึ่ง ราคา ไม่แพงมากแล้วถ้าใครติดตามผมเนี่ย รองเท้าซ้อมวิ่งของผมเนี่ยนะครับ Daily Trainer ของผมเนี่ย budget คือ ห้าพัน เพดานบนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเหตุผลที่ไม่มี หนึ่งพันแปดสิบ ซึ่ง ห้า หกพัน กว่ามั้งนะฮะ ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับและนี่ก็อธิบายด้วยว่าทำไมถึงไม่มี Ultra Boost นะครับเพราะถ้าผมจะใช้ Ultra Boost ผมไป Adios Adizero ไม่ดีกว่าเหรอนะครับใช่ไหมครับเพราะนั้นเป็นรองเท้าที่ใช้งานได้ดีจริงๆและ เป็นรองเท้าที่คือพูดง่ายๆมัน ห้าพัน กว่า Ultra Boost คลอดออกมาเนี่ย เจ็ดพัน เคาะราคามา เจ็ดพัน แปดพัน ยิ่งยิ่งอะไร Matrix อะไรของเขา Helix ที่ midsole เนี่ยเหมือน Pan เลยนะครับเหมือนกับเป็นลอก Pan มาเลยนะ Adidas เนี่ยถ้าใครดู Pan นะครับจะมีรุ่นหนึ่งเนี่ยที่ รุ่นของเขาเนี่ยที่ หกพัน จะมีเป็นเป็นสีสวยมากนะครับรองเท้าวิ่งเนี่ย ไปดูนะฮะ midsole เนี่ยเหมือน Adidas เลยแล้วคู่นั้นเนี่ยออกมาตั้งนานแล้วนะครับของ Pan Adidas ไปลอก Pan หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ผมจะซื้อทำไมฮะ Ultra Boost ที่ เจ็ดแปดพัน ผมซื้อแบบนี้มาไม่ดีกว่าเลยครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะเหตุผลนะครับ Beacon เป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะครับดีมากๆเลยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับนักวิ่งสูงวัย นักวิ่งใหม่ๆนักวิ่งที่ลดน้ำหนักหรือลดน้ำหนักลงมาแล้วอยากจะวิ่งผมแนะนำเลยนะครับ คู่นี้ ผมว่าได้ผมบอกได้เลยว่าได้ถึงมาราธอนนะครับได้ถึงมาราธอนเลยนะฮะแล้วก็ คือเป็นรองเท้าที่ ให้อภัยกับเท้าเราช่วยเท้าเรานะครับ ไม่โหดร้ายนะครับเขาช่วยเพราะฉะนั้นอย่างนักวิ่ง ขารอบขาแข็งแรงนักวิ่งที่เก่งและเก่งมากๆแล้วเนี่ยนะครับ คู่นี้นะครับเป็นรองเท้า Recovery ที่ดีเหมือนกันนะครับนะฮะ เอาละมาดู สรีระนะครับรูปร่าง น้ำหนักนะฮะสองร้อยสามสิบกรัม เบานะฮะเบามากๆเลยนะครับแล้วก็ สำคัญคือระบายดีด้วยนะฮะสวมใส่สบายมากๆคู่นี้เป็น สอง อี นะครับคู่นี้ สอง อี เพราะฉะนั้น หน้ากว้างนะฮะใส่สบายมากเลยนะครับ แล้วก็สำคัญเลยนะฮะก็คือเรื่องของการ ล็อกดาวน์การกระชับนะฮะล็อกดีมากนะครับวิ่งเนี่ยนะฮะคู่นี้ผมใช้วิ่งยาวและวิ่งช่วงที่ผมบาดเจ็บเนี่ยเพิ่งกลับมาวิ่งเนี่ยผมก็วิ่งหยอดๆไปนะฮะโซนสองไปเรื่อยๆนะครับมีสลับเดินด้วย ช่วยได้เยอะเลย นะฮะคู่นี้นะครับ ส้นเท้านะฮะนะครับ ยี่สิบเก้ามิล ปลายเท้าเนี่ยนะครับตรงมิดตรง forefoot เนี่ยนะครับนะฮะยี่สิบสามมิลนะครับ drop หกนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเป็น รองเท้าที่ drop กำลังดีสำหรับผมนะผมชอบสี่ ห้า หกเนี่ยนะฮะสี่ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็เป็น Kinvara นะฮะ Saucony แล้วก็มีเอ่อ Rincon เนี่ยนะครับหรืออาจจะจำสลับกันนะฮะสี่ ห้า หกเนี่ยกำลังดีนะครับ Drop สิบพักหลังนี้ไปวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันจะสูงเกินไปนะฮะ เป็นความชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะฮะใครที่มี รองเท้าคู่ใจอยู่แล้วก็นะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะแต่นี่คือ มาแนะนำนะครับ สิ่งที่ผมใช้นะฮะประสบการณ์กับคู่นี้นะครับแล้วผมใช้มาสอง สองรุ่นแล้วนะครับคู่นี้นะฮะทนนะครับแล้วก็ เกาะถนนดีนะฮะ นะครับจะมีก็ช่วงนี้ฮะที่จะสึกไวนิดนึงนะฮะนะครับส่วนยางเนี่ยให้มาน้อยมากนะฮะมีมีมีตรงนี้นะครับสำหรับใครที่วิ่ง โปรเนตเข้าในนะฮะนะครับส่วนใครที่ลงส้นเนี่ยคู่นี้คงไม่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะฮะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผม บอกได้เลยว่า Freshfoam นะฮะ NewBalance เนี่ยกลับมาได้เพราะโฟมตัวนี้ นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมาใส่ ที ซี มาใส่ อาร์ ซี ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับแต่บ้านเรา ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่กับรองเท้าดีๆแบบนี้นะครับ สวมใส่อย่างที่บอกนะฮะคู่นี้แตกต่างจากคู่แรกนะฮะ upper อย่างเดียวเลยนะครับ upper ล้วนๆเลยนะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับเป็น mesh รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็น knit นะครับเพราะฉะนั้นต่างกันที่ตรงนี้แล้วก็น้ำหนักนะฮะเพราะฉะนั้นอธิบายว่าคู่นี้เนี่ยเบาคู่คู่แรกเนี่ยเบาอยู่แล้วนะครับเอ่อต้องต้องไปดูนะฮะผมจำไม่ได้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะของผมนะฮะ NewBalance Freshfoam Beacon หนึ่งนะครับ คู่นี้นะฮะระบายดีด้วยนะครับมีรูระบายนะฮะ คู่ เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยโห knit อย่างหนาเลยนะครับ คู่นี้นะฮะลิ้นเขาจะหนาๆนิดนึงนะฮะถ้าตตินี่ก็คือตีตรงลิ้นเนี่ยนะครับนะฮะที่หนาไปหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ แต่ก็โอเคนะฮะไม่ดิ้นนะฮะล็อกดาวน์ดีนะครับ ก็จะเป็น ข้างบนเนี่ยข้างข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบ mesh นะฮะแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับข้างข้างหลังนี้นะฮะโพลีเอสเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับซึ่งโอเคนะดูแล้วก็เก๋ไก๋ดีนะฮะดูสปอร์ตขึ้นเยอะกว่า เวอร์ชันหนึ่งนะครับและโดยเฉพาะทางด้านด้านหลังเนี่ยนะครับที่ support เอ็น ร้อย หวายเนี่ยนะครับ นะฮะคล้ายๆกับเพก เทอร์โบเลยนะครับรู้สึกพักหลังนี่แต่ละรุ่นนี้จะ ไป นะฮะไปไปไปเอาแบบเข้ามานะครับแต่ก็โอเคนะฮะดูแล้วก็สปอร์ตดีสปอร์ตดีกว่า เวอร์ชันแรกนะครับ โดยรวมนะครับผมบอกได้เลยว่า ใครเอาไปสวมใส่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหนึ่งด้วยราคานี่ตอนนี้นี่เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ด้วยซ้ำไปนะครับ เวอร์ชันสามกำลังจะมาแต่ประเทศไทยคงต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่า Believe in Run ก็แซวผมแล้วนะครับตอนนี้ ล่าสุดนี่อะไรเนาะ <laughs> เขาเพิ่งลงไป นะฮะ บอกอยู่รอนู่นเนาะสงกรานต์ไทย New Year รู้อีกนะรู้อีกนะแม่สงกรานต์ก็คงประมาณนั้นมั้งนะฮะก็ก็แล้วแต่ NewBalance Thailand เขานะครับหรือ ผู้นำเข้าอิสระนะครับ ก็ โดยรวมนะครับแนะนำนะฮะใครที่ เป็นนักวิ่งสูงวัยเหมือนผมนะฮะ ออกมาวิ่งหัดวิ่งใหม่ๆนะครับกำลังหารองเท้าวิ่งที่เรียกว่าครบวงจรนะครับ วิ่ง ออกกำลังนะฮะบางทีอาจจะไปวิ่งยาวเพราะมีชมรมเขาก็มีวิ่งยาวด้วยนะนะครับมียี่สิบเอ็ดกิโลวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับบางทีก็มียี่สิบห้า ยี่สิบหกกิโลนะครับ แนะนำเลยนะครับใส่สบาย ไม่ล้าเท้าไม่ล้าแน่นอนเพราะคู่นี้เขาช่วยเรานะครับช่วย นะครับ แล้วก็เรื่องของระบายดีมากนะครับ มีไว้ นะฮะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนนักวิ่ง ที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะฮะแนะนำครับ คู่นี้นะครับเรื่องของโฟมอาจจะไม่ค่อย support เท่าไหร่แต่ก็นุ่มนุ่มนะฮะใครที่วิ่งเอาส้นลงเนี่ยนะครับน้ำหนักตัวเยอะๆเอาวิ่งเอาส้นลงเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ และนักวิ่งที่ หัดวิ่งใหม่ๆเนี่ยบอกไปแล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้วยราคาและน้ำหนัก ส่วนพี่ๆที่วิ่งเก่งและเก่งมากๆนะครับน้องๆที่วิ่งเก่งและเก่งมากๆอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งไว้สำหรับ Recovery หรือวิ่ง Long Run นะครับก็ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็ได้พักเท้าได้ทนุถนอมเท้าไปในตัวด้วยนะครับ โฟม Freshfoam นะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นจุดเด่นของเขาจริงๆครับ NewBalance แล้วเขา คือ คือโป๊ะเชะเลยอะนะครับว่า ทำออกมาแล้วเนี่ยรุ่นนี้คือปังจริงๆนะครับของเขา ก็ขอบพระคุณนะครับที่ หลังไมค์มาหลายคนนะฮะที่ให้ให้กำลังใจนะครับกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็พยายามเเก็บเวลต่อพยายามตอนนี้หา ก็ต้องวิ่งยาวนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะ สร้างกำลังขาให้มันกลับมานะครับ แล้วก็ เจอกันครับที่บางแสนนะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะรองเท้า NewBalance Freshfoam Beacon สอง นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คู่นี้ได้มานะฮะอย่างที่บอกเซลล์ นะครับสตุ้งสตางค์ผมเอง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทาง NewBalance ไม่มีอะไรที่ที่ เกี่ยวกับร้านค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับสตุ้งสตางค์ผมเอง ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้า ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ